ท้องฟ้าเหนือนครราชสีมาหรือ โคราชกำลังลุกเป็นไฟเมื่อกองทัพอากาศไทย เปิดฉากการฝึกซ้อมรบทางอากาศอย่างเต็มรูปแบบภายใต้ภารกิจที่ไม่ใช่แค่การฝึกธรรมดาแต่คือการแสดงศักยภาพอาวุธ และขีดความสามารถของนักบินไทยให้โลกต้องจับตามอง การฝึกครั้งนี้เต็มไปด้วยความเข้มข้นล้ำสมัย และแม่นยำสูงสุด ทั้งในด้านยุทธวิธีและเทคโนโลยี จัดเต็ม Gripen F-16 และ F-5 โชว์แสนยานุภาพ การฝึกซ้อมครั้งนี้นำโดยฝูงบินรบระดับแนวหน้าของไทย ไม่ว่าจะเป็น jas-39 gripen จากสวีเดนที่ขึ้นชื่อเรื่องความคล่องตัวและระบบรบอัจฉริยะ F-16 Fighting Falcon เครื่องบินขับไล่จากสหรัฐ ที่ยังคงเป็นกระดูกสันหลังของหลายประเทศทั่วโลกและ F-5EF ที่ยังคงถูกปรับแต่งให้ทันสมัย พร้อมปฏิบัติภารกิจหลากหลายรูปแบบ การที่เครื่องบินทั้ง 3 แบบนี้ขึ้นบิน พร้อมกันในภารกิจเดียว ถือเป็นภาพที่หาดูได้ยาก และตอกย้ำว่ากองทัพอากาศไทย สามารถผสมผสานกลุ่มพลังจากหลายประเทศ ให้ทำงานร่วมกันได้อย่างไร้รอยต่อ gbu-12 และ agm-65 ระเบิดนำวิถีสุดแม่นยำ จุดไคลแม็กซ์ของการฝึกคือการปล่อยระเบิดจริงอย่างแม่นยำระดับเซนติเมตร ระเบิดนำวิถี gbu-12 paveway 2 ซึ่งเป็นระเบิดนำด้วยเลเซอร์ที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้ว ในหลายสนามรบได้ถูกปล่อยจากเครื่องบินรบของไทย พุ่งเป้าใส่เป้าจำลองขนาดเล็กอย่างแม่นยำ พร้อมกันนั้นยังมีการยิง agm-65 maverick ขีปนาวุธนำวิถีอากาศสู่พื้นที่ใช้สำหรับทำลายเป้าหมายแข็งแกร่ง เช่นรถถังหรือฐานทัพทั้งสองอาวุธได้แสดงศักยภาพอย่างเต็มที่ในภารกิจนี้พร้อมสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับภูมิภาคโดยรอบ ไม่ใช่แค่การฝึกแต่มันคือคำประกาศศักดาทางทหาร แม้ว่าจะใช้ชื่อว่าการฝึกซ้อม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นบนท้องฟ้าโคราชครั้งนี้คือการส่งสัญญาณถึงเพื่อนบ้านและประเทศ ในภูมิภาคอย่างชัดเจนว่ากองทัพอากาศไทย พร้อมเต็มที่ทั้งในด้านบุคลากรอาวุธ และยุทธศาสตร์ การฝึกครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เครื่องบินรบ และนักบินเท่านั้นแต่ยังมีการประสานงานกับเรดาร์ภาคพื้น การควบคุมการรบอากาศแบบเรียลไทม์และการสื่อสารแบบเข้ารหัสขั้นสูง ซึ่งล้วนเป็นการสะท้อนว่าไทยไม่ได้พึ่งพาอาวุธเพียงอย่างเดียว แต่สร้างระบบป้องกันประเทศแบบองค์รวม โลกต้องจับตามองไทย พร้อมก้าวสู่ผู้นำด้านอากาศยานรบ เมื่อภาพของไกรเพนที่ปล่อยระเบิด gbu-12 ด้วยความแม่นยำ F-16 ที่บินโฉบเป้าหมาย และ F-5 ที่ยังคงทำหน้าที่ได้ไม่แพ้รุ่นใหม่ ถูกถ่ายทอดออกไปทั่วโลกก็ยิ่งตอกย้ำว่าไทยไม่ได้อยู่ในเงาของใครอีกต่อไป นับจากนี้ไทยจะไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆ ที่ซื้ออาวุธจากต่างชาติ แต่คือประเทศที่รู้จักปรับใช้พัฒนา และประยุกต์เทคโนโลยีเพื่อสร้างขีดความสามารถของตนเอง และพร้อมจะเป็นผู้นำด้านอากาศยานรบในอาเซียน นักบินไทยฝีมือระดับโลก อีกหนึ่งความภาคภูมิใจคือฝีมือของนักบินไทย ที่สามารถควบคุมเครื่องบินและอาวุธได้อย่างเชี่ยวชาญไม่ว่าจะเป็นการบินในระดับความสูงต่ำ การหลบหลีกขีปนาวุธจำลอง การล็อกเป้าอย่างแม่นยำ หรือการประสานงานในสถานการณ์ความตึงเครียด ทั้งหมดนี้ไม่ใช่แค่ผลจากการฝึกซ้อมทั่วไป แต่คือผลจากการฝึกฝนอย่างเข้มข้น การเรียนรู้จากพันธมิตร และการพัฒนาหลักสูตรฝึกนักบินอย่างเป็นระบบ ขีดสุดแห่งความพร้อมก้าวไกลกว่าที่ใครคาด การฝึกซ้อมรบในโคราชครั้งนี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพทางทหาร ในปัจจุบัน แต่ยังแสดงให้เห็นถึงทิศทางในอนาคตของกองทัพไทยที่จะมุ่งสู่การมีขีดความสามารถขั้นสูง ทั้งในด้านอาวุธ ระบบอัจฉริยะ และการประสานกำลังรบในมิติต่างๆ อนาคตของกองทัพไทยไม่ใช่แค่การป้องกันประเทศเท่านั้น แต่คือการมีบทบาท เชิงยุทธศาสตร์ ในระดับภูมิภาค และอาจรวมถึงการร่วมมือระหว่างประเทศ ในภารกิจรักษาสันติภาพหรือความมั่นคง โคราชจะเป็นฐานทัพต้นแบบแห่งอนาคต ด้วยทำเลที่ตั้งยุทธศาสตร์และโครงสร้างพื้นฐานที่แข็งแกร่ง ฐานทัพอากาศโคราชมีศักยภาพที่จะเป็นฐานปฏิบัติการต้นแบบสำหรับภารกิจในอนาคต ทั้งในด้านการฝึก การบำรุงรักษา การเก็บข้อมูลและการควบคุมยุทธการทางอากาศ การทดสอบระบบอาวุธใหม่ๆ การจัดแสดงนวัตกรรมด้านการบินและการร่วมมือกับพันธมิตร ในภูมิภาคอาจเริ่มต้นที่นี่และขยายผลไปสู่พื้นที่อื่นในประเทศ สรุปไทยพร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่เวทีโลก การฝึกซ้อมรบของกองทัพอากาศไทยที่โคราชในครั้งนี้ ไม่ใช่เพียงกิจกรรมทางทหารตามปกติแต่มันคือคำประกาศว่าประเทศไทยมีความพร้อมในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยี บุคลากร หรือยุทธศาสตร์ นี่คือภาพสะท้อนของประเทศที่ไม่ยอมเป็นแค่ผู้ตามอีกต่อไปแต่พร้อมจะเป็นผู้นำในภูมิภาคด้วยพลังของไกรเพน F-16 F-5 ระเบิด gbu-12 ขีปนาวุธ agm-65 และนักบินไทยที่กล้าแกร่ง และนี่คือเหตุผลที่คุณไม่ควรพลาดเหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์นี้ โคราชไม่ธรรมดาอีกต่อไป และกองทัพอากาศไทยก็พร้อมทะยานสู่อนาคต หากคุณต้องการเวอร์ชั่นภาษาอังกฤษ หรือปรับให้เป็นคลิปแนวสารคดีข่าวกรุณาบอกได้เลยครับ